แม่คะวันนี้หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะที่หนูจะได้เดินทางไกลวิชาลูกเสือค่ะ
ขวา ดีเลยงั้นดื่มนี้เลยค่ะสก๊อชคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตเพราะว่าจะช่วยให้เตรียมพร้อมในการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนในแต่ละวันค่ะ
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
ดื่มเลยค่ะสก๊อชคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตผสานคุณค่าของซุปไก่สกัดเข้ากับนมมี DHA โอเมก้า 3 พร้อมวิตามิน B คอมเพล็กซ์ถึง 8 ชนิดเลยค่ะ
อร่อยแถมดื่มง่ายมากๆได้ประโยชน์เต็มๆในทุกๆเช้าอย่างนี้วันนี้น้องพิมก็พร้อมสำหรับทุกการเรียนรู้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนตามหัวหน้ากลุ่มมาสีแดงต้องชนะ
เย้ หัวหน้ากลมกับหัว ไม่ใช่แผนที่กับหัว
จริง
โอ้ย ยี่ตื่นเต้นมากเลยนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะที่เราจะได้เดินทางไกลแบบนี้เฮ้ยรีบออกเดินทางกันเลยดีกว่าสีอื่นตามมา
ตามมาเร็วๆมา
สีแดงต้องชนะ สีแดงต้องจะเอาหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเดินดีๆหัวหน้า เดี๋ยวนะหัวหน้า โอ้ยไปทางนี้ โอ้ยหัวหน้าต้องเลี้ยวตรงนั้นเอาหัวหน้า โอ้ยฝนมันตกอะไรตอนนี้เนี่ยเปียกหมดเลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้สีแดงเราจะชนะได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกฝนตกทีมอื่นก็ต้องหลบฝนเหมือนกันนั่นแหละ
ด้วย
จริงด้วย ว่าแต่ ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
อ๋อ บ้านเนี่ยฉันจำได้โอ้ฉันเคยเล่าว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านร้าง
โหติบ้านร้างที่ไหนไม่เห็นสะอาดเลยถ้าล้างแล้วต้องสะอาดสิ
สิไม่ใช่บ้านร้างบ้านร้างที่นี่มีผีอยู่
ผีเผลอมีที่ไหนไหนดูสิ
เฮ้ยพิมพ์ เฮ้ยพิมพ์
อะไร
ก่อน
ทำไมอ่ะ
พิมพ์จะทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยก็ฉันจะมาพิสูจน์ไงว่าอย่างที่นายบอกจริงไหมว่าเป็นบ้านผีสิงและไม่ผีอ่ะจริงไหม
อย่าเลยดีกว่า
อย่าเลยนะอาชีพป๊อตเหรอเฮ้ยป๊อตเหรอถ้าเป็นกอริลลานะดูดิเขาแข็งแรงเขาแข็งแรงมาก
ไม่ เขาแมนนะเขาแมนเขาจะมาแพ้ผีอะไรอย่างนี้เหรอ
เอออ้าวงั้นตีนำหน้าเลยถ้าไม่กลัว
พิมพ์นำดีกว่า
เอาไป อ้าวแต่ว่าป๊อตเหรอ
มันไม่พอดมาดิ
อ้าวโอเคเข้าเลย
เพื่อนเริ่มเข้ามาแล้วนะ
นี่ตี้ตกลงกลัวหรือไม่กลัวเนี่ย
ไม่ กลัว
โอ้โห
ไม่กลัว
ไปเร็วไปเร็ว มันจะดีเหรอพี่ เฮ้ย สติ
ชนะผีสิง
นั่นผีสิงไง มานี่เดี๋ยวฉันดูให้ อันนี้มันเป็นบ่อลิฟต์และอันนี้มันเป็นแค่น้ำขังคิดอะไรไปไกลไปต่อเร็วหน้ามาอยู่หน้ามา
ถ้างั้นเรากลับกันดีกว่าเนาะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เราจะขึ้นไปสำรวจชั้นสองกัน
ฮะ
หาเจอไหม
ไม่เจอ
ขึ้นไปแล้วหัวหน้าทีมไหนบอกไม่กลัวไงไงหัวหน้า
ทีมจะเป็นหัวหน้าทีมแทนฉันได้ไหมอ่ะ ออกไปเลยออกไปเลย
เอาอะไรเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ทีมบอกก็ได้มาทุกคนตามเรามาเร็ว
พิม เราเดินไม่ได้
ทำไมจะเดินไม่ได้เรา
ก็มันไม่ได้อ่ะ
ก็แค่ยกขามาเอง
มันยกไม่ได้อ่ะ
ทำไมจะยกไม่ได้ก็ยกขาเดินมาแบบเนี้ย
ก็มันยกไม่ได้
ทำไมล่ะ
ก็ ผีมันเกาะขา
หยุดหยุดหยุดไหนเดี๋ยวดูผีสิ กลัวใช่ไหมเดี๋ยวฉันจัดการผีให้เอง
ไปแล้วก็ได้
นี่ ผีที่ไหนมาดูแล้วนี่ใคร
เอ้าครับจับขาเราทำไม
ก็กลัว
เฮ้ย
โอ้โห
พิมเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองฟังอีกทีนึงนะ เสียงเหมือนคนลากศพอะ นี่ดูแล้วแต่ฉันต้องไปหาที่มาของเสียง เฮ้ย เจอแล้วผี เพื่อนรอนี่ก่อนหยุดรอนี่ก่อน ใช่เสียงแบบนี้ไหม ผีมาอีกแล้วผีมาอีกแล้ว เยอะลืมตา เพื่อนลืมตา เพื่อนลืมตา ผีที่ไหนล่ะผีท่อนะสิเนี่ย
ชัดเลย
ชัดอะไร
ผีลากท่อ
โอ้ยเป็นลมกับเพื่อนฉันเฮ้ย
ครับอยู่ทำไม พ่อเหรอ ไหน
อะไรของเธอ
<laughs>
พิมพ์ชัดเลยต้องสวดมนต์แล้วปาเตลาตาเลีย
มันสวดไหว้ครู ปานาทิตา
โอ๊ยนั่นมันศีลห้าแล้วสิไหนครับโชว์สิ นี่ครับหยุด หายไปไหนแล้ววะ โหครับมัวแต่เต้นอยู่ได้เห็นไหมหายไปแล้วอะ
ผีหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่แหละครับ หยุดเดี๋ยวนี่ตั้งสติทุกคน
พิมพ์ดูดูนู่นดูนู่น
ไหน ไหนเพื่อนๆไม่เห็นมีอะไรเลย นั่นไงพิมพ์ไหน ไหนเพื่อนๆฉันจัดการเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยไวมากเลยหายไปไหนแล้ววะเพื่อนฉันจับได้แล้ว
จับผีได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่จับผ้าคลุมนี่สิผ้าคลุมของผีเหรอไม่ใช่ผ้าคลุมของคน
แล้วเธอจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะ
โอ๊ยเอาน่ะตามมาเหอะเร็วๆนี่แบบเนี้ยมันต้องมีเบื้องหลังตามมา ปาร์ตี้เข้าไปเดินอยู่ในนั้นทำไมเราเนี่ย
เขาอยู่นี่
อะ แล้วโอ้โหงั้นก็ระดาสินะ แหม ฉันอยู่นี่ ถ้างั้นก็คงเป็นครับสินะแหมครับที่สนนี่เขาเรื่องจริงๆ
เขาอยู่นี่ โอ้ยแต่แล้ว พวกเราอยู่ตรงนี้แล้วใครอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ไหวแล้ว เพื่อนทุกคนต้องตั้งสตินะใจเย็นเย็นหยุด อยู่ไหนกันแล้ว หยุด อะฟังรู้เรื่องด้วยนี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ๊ย เพื่อนๆกลับมานี่ก่อนฉันเจอหลักฐานแล้วไม่ใช่ผีที่ไหนหรอกดูนี่สิ นี่มันที่คาดผมที่เอาไว้ใส่ตอนวันฮาโลวีน
เออจริงด้วย
ใช่เราตามไปดูกันว่าใครเป็นคนทำแบบนี้ ตามมา นี่ไงเพื่อนผีของพวกเธออ่ะนี่ไงแล้ว โอ้โห ที่แท้เป็นเด็กนี่เองนี่เธอมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยทำไมต้องหลอกผีพวกเราด้วย หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะจำหนูเล หนูขอโทษ
โอ้โหไม่ได้ตั้งใจอะไรเนี่ยครับกลัวจนฉี่จะแตกเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ได้ฉี่แตกเอาฉี่ละ ว่าแต่เธอทำไมถึงต้องทำกับพวกเราแบบนี้ด้วยอ่ะ อย่าจับหนูเลยหนูจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆจำเป็นเหรอทำไมอ่ะหนูไม่มีพ่อไม่มีแม่หนูอยู่ตึกนี้คนเดียว แล้วทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ ก็หนู ได้ยินเขาพูดกันว่าเจ้าของตึกนี้จะขายตึกนี้แล้วหนูเลยจำเป็นต้องแกล้งหลอกผีจะได้ไม่มีใครมาซื้อตึกนี้ โธ่ นี่เธอ ในการหลอกผีคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีนะ ฉันไม่มีทางเลือกแล้วมีสิเนี่ยเธอรู้ไหมเธอเป็นผู้หญิงนะเธออยู่ในตึกแบบนี้คนเดียวมันอันตรายเดี๋ยวฉันน่ะจะไปบอกครูพวกฉันให้ครูช่วยเหลือเธอเองแล้วเดี๋ยวเธออ่ะจะไม่ต้องมาอยู่ที่แบบนี้แล้วแล้วเธอจะได้ไปอยู่ที่สบายๆได้อยู่ฟรีกินฟรีแล้วเธอก็จะได้ไปโรงเรียนด้วยนะเธออย่าทำแบบนี้อีกเลยจริงเหรอ
ใช่
จริงสิขอบคุณมากเลยนะ วันหลังเธออย่าทำแบบนี้อีกนะฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
โอ้โหบอกแล้วผีไม่มีจริงก็แค่เด็กคนนึงเอง
นี่ปาร์ตี้ใครกันแน่ที่โวยวายลั่นบ้านลั่นช่องไปหมดเลยเนี่ย
ไม่มี
ว้ายเธออดทนรออีกไม่กี่วันนะเดี๋ยวครูอ่ะก็จะมาช่วยเธอแล้วขอบคุณมากนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
น้องพริมวันนี้เดินทางไกลเป็นยังไงคะได้เรียนรู้หรือผจญภัยอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่า
เยอะมากเลยค่ะได้เยอะมากเลยค่ะเป็นการเดินทางไกลที่สนุกที่สุดและมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
แสดงว่ากลุ่มสีแดงของหนูไปถึงเส้นชัยเป็นกลุ่มแรกเลยใช่ไหมคะ
ถึงกลุ่มสุดท้ายเลยค่ะ
อ้าวถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วทำไมบอกว่าปลื้มมีความสุขขนาดนี้คะ
อ้าวแม่ก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าจุดหมายไม่สำคัญเท่าระหว่างเดินทางเนี่ยเราได้เจออะไรใหม่ๆและได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องเก่งมากค่ะอ่ะนี่งั้นเอาสก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดไปดื่มซะค่ะ
ค่ะ
ได้เวลานอนแล้วก็ต้องดื่มเพราะว่าช่วงเวลานอนของน้องพริมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่สมองเนี่ยได้พักผ่อนหลังจากที่ใช้งานมาแล้วทั้งวันค่ะเพื่อให้มีพัฒนาการที่ดีเติบโตอย่างสมวัยสก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดให้คุณค่าจากซุปไก่สกัด DHA โอเมก้า 3 และวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
อร่อยมากน้องพิมพ์ชอบมากๆเลยค่ะดื่มง่ายไม่คาวเลย
พรุ่งนี้นะคะจะได้ตื่นมาพร้อมสำหรับเช้าวันใหม่อย่างสดใสพร้อมสำหรับทุกกิจกรรมและการเรียนรู้ค่ะ แม่เลือกสก๊อตคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตให้น้องพิมพ์ดื่มตอนเช้า และสก๊อช คิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดสำหรับดื่มก่อนนอน
อร่อยมาก น้องพริมชอบมากๆเลยค่ะ ดื่มง่ายไม่คาวเลย
เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนได้ในทุกๆวัน
มาดื่มคู่กันทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนด้วยกันเหมือนน้องพริมนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย